ครับสำหรับเพื่อนที่ใช้ vivo V60 นะครับ มีอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเวอร์ชันตามนี้เลยนะครับ OriginOS 6 นะครับ Android 16 เวอร์ชัน 16.1.6.13.W20 นะครับ ก็เข้าที่ Setting การตั้งค่านะครับ ก็ตัวอัปเดตระบบนะครับ ก็มีการอัปเดตตัวระบบปรับความเสถียรต่างๆ แล้วก็ตัวแอปก็ปรับปรุงให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ขนาดไฟล์แต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยเรากำลังติดตั้งอยู่นะครับ vivo V60 ใครใช้งานอยู่ก็ ลองเช็คดูนะครับ ก็แนะนำให้ทำการอัปเดต เพื่อประสิทธิภาพการใช้งานและความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ หากเพื่อนไม่เจอนะครับ มาอยู่หน้าอัปเดตให้ไปจุด2จุดด้านบน แล้วก็เลือกการทดลองใช้เวอร์ชันก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นมา ให้เราได้เช็คอัปเดตนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ ก็แนะนำให้ทำการอัปเดตนะครับ